ปาด หลังจากงานแต่งเสร็จ เขาเปลี่ยนกลายเป็นเธคเลยบัดนี้นะ กลายเป็นผับเลย ปาด บรรยากาศเปลี่ยนไป ก่อนหน้านี้ไม่กี่นาที มีโต๊ะจีนเต็ม เขารื้อโต๊ะจีนออก ปาด งานแต่งอยู่กรุงเทพฯ เป็นจั่งซี้เนาะ เปลี่ยนโต๊ะจีนกลายเป็นผับเลย เอ้า เขาถ่ายหยังวะ เขาถ่ายหยังวะ เขาสิเฮ็ดหยังต่อพี่น้อง เขาสิเฮ็ดหยังต่อบัดนี้นะ โอ้ งานแต่งกรุงเทพฯ เป็นแบบนี้เนาะ มาแล้ว เจ้าบ่าวเจ้าสาว โอ้โห โอ้โห ปาดโธ่ ปาดโธ่ บ่เคยเห็นจักเทื่อเป็นสิ่งเนาะ ปาด เจ้าก็เฮ็ดดีแท้วะเนาะ โอ้โห เจ้าบ่าวเจ้าสาวครับผม พู้นนะ ยังต่อบัดนี้นะ โอ้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาว โอ้โห
คนแง่
เต็มหรือยังครับ เต็มหรือยัง โอ้ ตกใจหมดครับเจ้าสาวนะ ชนแก้วครับ ชนแก้ว โอ้โห เอาไงต่อครับ เอาไงต่อ แก้วแรก เทไม่ออกครับ เทไม่ออก เทไม่ออกครับ เทไม่ออก ไปไหนต่อครับ ไปไหนต่อครับ นะ โอ้ย เจ้าสาวกับหมู่เพิ่นนะ บรรยากาศงานแต่งกรุงเทพฯ เขาเป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง เปลี่ยนชุดแล้วก็กลายเป็นเธคเลย ดูนะ โอ้โห เจ้าบ่าวเจ้าสาวครับผม ดูนะ ใหญ่ก็อีกคนหนึ่งพี่น้อง อันนี้พี่อาย พี่อายเป็นคนไทย เพื่อนๆ ครับ บรรยากาศเพื่อนๆ ดูนะ แต่ละโต๊ะ ดูนะ ลุงนวด ลุงนวด เบสแมน สุดนะ โอ้โห สุดยอด เออเนาะ กลายเป็นเธค กลายเป็นโรบอท กลายเป็นอิหยัง เธคบ้านเฮานะ เขาสิเอิ้นว่าจั่งใดพี่น้อง บรรยากาศ จากโต๊ะจีนกลายเป็นผับได้ไงอ่ะ สุดยอด เจ้าเห็นประกาศบ่ คำเตือน ถ้าอ้วกจุดละ 5,000 จ่ายเองนะจ๊ะ อย่าฮากเด้อ อย่าฮากเด้อ ถ้าฮากจุดละ 5,000 จ่ายเองเด้อ เขาเจ้าปูพรมเนาะ ปูพรมพุ้นนะ ถ้าฮากแล้วจ่ายเองเด้อ จุดละ 5,000 เด้อ <laughs> เออ สุดยอด เจ้าสาวนะ เจ้าสาวแปลงกายแล้วครับ เจ้าสาวแปลงกาย <laughs> สวยมากครับ สวยมาก สุดยอดนะ โอ้ย เจอนั้นมีความสุขให้ หลานข้อยพี่น้อง หลานข้อย <laughs> นะ เพื่อนๆ อยู่กับเพื่อนๆ ครับ อยู่กับเพื่อนๆ เขา